ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมครับอัปเดตและติดตามสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีเรื่องด่วนมีรายงานด่วนออกมาอีกแล้วกลางวันแสกๆครับปรากฏว่ามีการตรวจพบโดรนเขมรบินล้ำดินแดนไทยเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบลำในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์อุบลโคราชร้อยเอ็ดและก็ยังรวมไปถึงทหารเขมรครับตอนนี้เริ่มที่จะรุกคืบเข้ามาเกาะแนวลวดหนามหีบเพลงของไทยเราที่ฐานปฏิบัติการครับพยายามที่จะเข้ามาลื้อลวดหนามและฝ่าดงตรงบริเวณที่เราเนี่ยจัดสรรพื้นที่ใหม่ในการกั้นเขตแดนแต่ว่าก็โดนทหารไทยเรานั้นตอบโต้สวนกลับถึงขั้นล่าถอยออกไปในทันทีโดยเราจะมาเล่ากันแบบนี้ก่อนครับกับกองทัพบกที่มีรายงานล่าสุดออกมาในเรื่องของแถลงการตามแนวชายแดนไทยกัมพูชามีรายละเอียดชัดเจนจริงๆแต่ว่าสถานการณ์โดยรวมเนี่ยมันดุเดือดและก็ร้อนแรงมากกว่านั้นอีกคือในการแถลงของรัฐบาลนั้นอาจจะเป็นทางการเกินไปแต่ผมเชื่อว่าในบริเวณตามแนวชายแดนเนี่ยบริเวณฐานที่มั่นของไทยเรามันคงจะยังคงมีการเฝ้าระวังและก็ตึงเครียดกันอยู่แบบนี้สถานการณ์โดยรวมตอนนี้ครับก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ของไทยเรานั้นได้ตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์อุบลราชธานีโคราชและก็ร้อยเอ็ดจำนวนทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบสี่ลำและในพื้นที่ตามแนวชายแดนครับห้าพื้นที่ด้วยกันจำนวน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ลำบินเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทยเราและยังตรวจพบความเคลื่อนไหวของฐานกัมพูชาพยายามที่จะเข้ามาเกาะแนวลวดหนามหีบเพลงบริเวณฐานปฏิบัติการของฝ่ายเรารวมไปถึงพยายามที่จะฝ่าลวดหนามเข้ามาซึ่งฝ่ายทหารไทยเราครับก็ได้ดำเนินการปฏิบัติตามกฎการปะทะถ้าเกิดทหารเข้ามาปั๊บเนี่ยเราก็ต้องสวนและก็ไล่ไปจนออกจากพื้นที่ดินแดนของไทยเราซึ่งก็เป็นทหารกัมพูชาแหละครับที่ต้องล่าถอยออกไปจากพื้นที่โดยทันทีและปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่มีการปะทะแต่ว่าฝ่ายเราก็ยังคงตึงกำลังบริเวณพื้นที่ที่มีความเครียดสูงอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยเราซึ่งก็ยังได้มีการเตรียมความพร้อมครับรวมไปถึงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยยึดมั่นตามข้อตกลงกฎของการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมาส่วนในเรื่องของทุ่นระเบิดครับตอนนี้ก็มีการจัดชุดทำลายล้างวัตถุระเบิดหรือว่าชุด อี โอ ดี เข้าตรวจสอบบริเวณพื้นที่เพื่อที่จะทำลายระเบิดทุ่นระเบิดของเขมรที่ยังตกค้างก็ได้มีการตรวจสอบแล้วนะครับทั้งหมด สองร้อยหกสิบเก้า พื้นที่รอการตรวจสอบอีกประมาณ สี่สิบสาม พื้นที่แล้วก็อยู่ระหว่างดำเนินการเนี่ยรอทำลาย เก้า พื้นที่ก็เน้นย้ำให้ชาวไทยเราทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าพบเห็นต้องรีบแจ้งทางหน่วยงานทันทีเพื่อทำการเข้าตรวจสอบต่อไปนี่คือสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดเลยครับที่มีการอัปเดตออกมาจากทางฝากฝั่งกองทัพบกซึ่งตอนนี้เราจะไปหาข้อมูลจากแนวหน้าเนี่ยก็ไม่มีใครพูดถึงมากเท่าไหร่เนื่องจากเขามีการพูดถึงออกมาแล้วว่าอึดอัดครับแนวหน้าอึดอัดตอนนี้เพราะโดรนเขมรนั้นมันส่องหัวเราอยู่ทุกวันคือตอนนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าทางฝากฝั่งของเขมรเขาไม่ได้ยอมรับข้อตกลงอะไรเลยคือมีการละเมิดอยู่บ่อยครั้งไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งพอหยุดยิงปั๊บกลายเป็นโดรนที่มาก่อกวนเราโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตามแนวชายแดนในฐานที่มั่นของไทยเรา แต่ว่าแม่ทัพภาคที่สองก็ได้ออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าเราก็มีการตอบโต้เหมือนกันนะกัมพูชามาแบบไหนเราก็ไปแบบนั้นมาแบบโดรนเราก็ไปแบบโดรนซึ่งโดรนเนี่ยเราอาจจะน้อยกว่าทางฝั่งของเขมรแต่ก็มีการเติมเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับตอนนี้แต่ในส่วนของยุทธวิธีในส่วนของการป้องกันแนวชายแดนเนี่ยเราก็ถือว่ายึดมั่นที่หลักฐานที่มั่นของเราไว้ได้โดยเฉพาะการวางลวดหนามหีบเพลงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นเลยว่าเขมรจะมาลุกล้ำจะมาเดินเข้าเดินออกในดินแดนของไทยเราเนี่ยไม่ได้อีกแล้วเพราะเรามีการตึงกำลังมีการวางฐานปฏิบัติการไว้ตรงส่วนนั้นด้วยโดยเฉพาะล่าสุดครับที่ทางฝ้ากฝั่งเขมรนั้นได้นำคณะผู้ตรวจการชั่วคราวหรือว่า ไอ โอ ที เป็นผู้แทนคณะอาเซียนทั้งเจ็ดประเทศนะครับลงพื้นที่บริเวณตรงข้ามจุดที่ทหารไทยเราวางยางรถยนต์และก็ลวดหนามหีบเพลงที่จุดผ่านแดนบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วและมีรายงานออกมาล่าสุดว่ามีชาวบ้านเขมรครับที่ถูกทหารกัมพูชาเกณฑ์มานะแสดงละครบีบน้ำตาร้องไห้วิงวอนขอให้ไทยเราเนี่ยเปิดจุดผ่านแดนบ้านหนองจางซึ่งก็มีการอ้างว่าชาวบ้านในเขมรนั้นเดือดร้อนอย่างหนักเพราะทหารไทยปิดกั้นทางข้ามหมู่บ้านและก็พยายามลุกล้ำดินแดนกัมพูชาระหว่างคณะผู้ตรวจการชั่วคราวเข้ามาสังเกตการในพื้นที่คือร้องไห้กันแบบระนาวเลยนะครับร้องไห้บอกว่าเฮ้ยฉันข้ามไปแดนไทยไม่ได้แต่ว่าจะข้ามมาได้ยังไงครับมันเป็นดินแดนของไทยเราซึ่งผมเห็นอยู่นะหลักหมุดเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นชัดเจนแล้วเขมรจะมาบอกว่าเป็นพื้นที่ของเขาได้ยังไงโดยคณะทูตจากอาเซียนเนี่ยก็มีทั้งบรูไนอินโดลาวเมียนมามาเลเซียฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามซึ่งก็เป็นรายงานจากสื่อกัมพูชาเองแต่ว่าในฝั่งเขาเนี่ยจะรายงานแบบว่าจังหวัดบันเตียเมืองเจยบอกว่าชาวบ้านของเขานั้นร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดหลังจากทหารไทยของเราลุกล้ำเข้ามาตั้งลวดหนามยึดที่ดินและก็บ้านเรือนของพวกเขาในพื้นที่กัมพูชาและก็บอกว่าชาวบ้านกัมพูชารายนี้อาศัยอยู่ในที่นี่เนี่ยเกือบสี่สิบปีแล้วและไม่มีที่อื่นอยู่เลยและสื่อของเขมรก็ยังบอกว่าการที่ไทยเราทำแบบนี้ครับมันสร้างความตึงเครียดในชุมชนและก็เรียกร้องให้มีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนหนุนกองทัพเต็มที่นะกับการที่เราจะปักหลักดินแดนเขตดินแดนของไทยเราเอาไว้แบบนี้เพราะตามเส้นปฏิบัติการหนึ่งต่อ ห้าหมื่น เนี่ยเราไม่ได้ยอมรับแผนที่ของเขมรเลยครับที่มีหนึ่งต่อ สองแสน ถ้าเกิดหนึ่งต่อ ห้าหมื่น เนี่ยพื้นที่เขตดินแดนเราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องอยู่ตรงนี้ซึ่งเราปล่อยมานานมากนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบปีก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นอกเห็นใจเขมรนะเหมือนทางรัฐบาลไทยเราหลายยุคหลายสมัยเนี่ยก็มีการปล่อยผ่านออกมาแต่ว่าพอปล่อยเขาเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นกองทัพฮุนเซนครับไม่ยอมพยายามลุกล้ำพยายามรุกคืบแต่สุดท้ายเราไม่ยอมเหมือนกันเราก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการและใช้ไม้แข็งกันบ้างนะครับใช้ไม้อ่อนกันเยอะแล้วเนี่ยเรามาใช้ไม้แข็งกลายเป็นว่าโอ้โหต้องดึงกลับสร้างข่าวบิดเบือนออกมาเลยอย่างที่ผมบอกแหละคือหมุดมันมีหมุดกรุงสยามของเราเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นเลยแล้วเราไม่ได้มีการลุกล้ำแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นฝั่งของเขมรที่ลุกล้ำเข้ามาแล้วก็มาบอกว่า ที่นี่เนี่ยฉันอยู่มานานฉันอยู่มาตั้งแต่รุ่นไหนก็ไม่รู้หลักฐานมันทนโทษทูตเองเขาก็เห็นนะคือเขมรมีการพาทูตลงไปดูด้วยว่าเนี่ยหมุดมันอยู่ตรงนี้แล้วมันเป็นตรงดินแดนของไทยเราจริงๆนะครับเราไม่ได้ไปถึงหมุดด้วยซ้ำก็น่าจะเป็นหนึ่งเรื่องแหละที่ทำให้ทูตนั้นตาสว่างว่าเขมรเฮ้ยคุณปลอมหรือเปล่าเนี่ยคุณมีการเกณฑ์คนมาแล้วคุณมีการบอกว่านี่เป็นดินแดนของคุณนะที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลยอีกเรื่องนึงครับคือเราต้องไม่ปล่อยผ่านเกี่ยวกับเรื่องของเขมรที่ลุกล้ำเข้ามาแดนไทยไม่ว่าจะเป็นกองทัพทางทหารหรือว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยเราต้องห้ามให้เข้ามาเด็ดขาดนะครับเพราะถ้าเกิดเข้ามาแล้วตั้งรกรากตั้งถิ่นฐานประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไปขึ้นเวทีศาลโลกนะศาลเขาก็อาจจะมีการตัดสินออกมาได้เหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ประท้วงตั้งแต่ สิบยี่สิบ ปีแรกมาประท้วง สี่สิบห้าสิบ ปีแรกเนี่ยมันก็ไม่ทันแล้วแสดงว่าคุณยอมรับไกลๆว่าไม่ใช่พื้นที่ของคุณเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เหมือนกับเขาพระวิหารเลยนะครับที่เราไม่มีการประท้วงเลยตลอด สามสิบสี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยพอเราไปประท้วงปั๊บศาลเขาไม่เชื่อในเวทีโลกเขาไม่เชื่อนะครับเราก็ต้องไม่ปล่อยผ่านรอบนี้เอาให้เด็ดขาดไปเลยเชื่อว่าทั้งทูตและก็เวทีโลกนั้นเขาจะเห็นหมุดที่ปักหลักอยู่ตรงนั้นเอาเรามาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กองทัพบกออกมาเปิดเผยอีกแล้วนะครับที่จับชาวเขมรลักลอบเข้าประเทศไทยหลังจากที่มีการสู้รบกันเนี่ยรวมแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการที่เขาลักลอบเข้ามาแบบนี้ครับเหตุผลเพราะว่าไร้งานและก็ขาดแคลนรายได้ในประเทศโดยก็มีรายงานล่าสุดออกมาเช่นเดียวกันครับในเรื่องของชาวเขมรที่ลักลอบเข้ามาเมืองไทยของเราอย่างผิดกฎหมายแบบต่อเนื่องหลังจากมีการหยุดสู้รบตามแนวชายแดนซึ่งตอนนี้ตลอดแนวชายแดนของไทยเราก็ยังคงมาตรการเข้มรักษาความมั่นคงในพื้นที่แต่ก็ยังพบและจับกลุ่มผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายสัญชาติกัมพูชาได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ได้มีหมดไม่ได้มีหย่อนโดยเฉพาะในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งครับตรงบริเวณด่านสาแก้วตรงปอยเปตเนี่ยซึ่งตั้งแต่เกิดการสู้รบจนถึงปัจจุบันครับก็สามารถจับกลุ่มชาวเขมรได้ทั้งหมดเนี่ยสามสิบห้าครั้งรวมๆแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนก็มีทั้งอำเภออรัญญประเทศครับยี่สิบสามครั้งผู้ต้องหาเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองคนอำเภอตาพระยาครับเจ็ดครั้งผู้ต้องหายี่สิบหกคนอำเภอวัฒนานครเนี่ยหนึ่งครั้งผู้ต้องหาห้าคนอำเภอโคกสูงหนึ่งครั้งครับผู้ต้องหาหกและก็อำเภอคลองหาดสามครั้งผู้ต้องหาเก้าคนที่ผ่านมาครับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศนั้นก็ร่วมกับกองร้อยทหารพรานจับกุมชาวเขมรอีกสิบคนในพื้นที่บ้านผ่านศึกตำบลผ่านศึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับและก่อนหน้านั้นไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็เพิ่งจับได้อีกสี่สิบหกคนที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนี่แหละครับมันก็เป็นสิ่งที่การันตีนะเพราะว่าเรามีการสอบสวนทั้งหมดผู้ต้องหาทั้งหมดเลยพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดนะครับว่าหลังจากเดินทางกลับเขมรแล้วไม่มีงานทำจึงได้หาทางกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งผ่านช่องทางผิดกฎหมายอันนี้ผมว่ามันสะท้อนเสียงจากชาวเขมรเยอะนะว่าการกลับไปแล้วเนี่ยไม่มีงานทำไม่มีข้าวกินอดอยากต้องดันด้นฝ่าเสี่ยงชีวิตกับทั้งระเบิดกับทั้งการถูกจับเพื่อเข้ามาหางานในประเทศไทยของเราแต่ ทางกองทัพทางหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยก็มีการลาดตระเวนและก็ป้องกันอย่างเข้มงวดนะครับเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศอย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่ชาวบ้านเท่านั้นนะแต่ก็ยังมีสายลับต่างๆนานาที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาในประเทศไทยของเราอีกก็ได้ก็ถือว่าต้องช่วยกันนะครับทั้งประชาชนไทยเราพี่น้องไทยเราและก็ให้กำลังใจพี่น้องทหารทุกนายด้วยที่อยู่ในพื้นที่แนวชายแดนรวมถึงแนวหน้าแนวหลังแนว support ต่างๆนานาซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่เราติดตามเฝ้าระวังกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกของการปะทะจนถึงวันนี้สุดท้ายครับอย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพี่น้องชาวไทยของเราที่อยู่บริเวณตามแนวชายแดนและก็พี่น้องทหารไทยทุกนายที่ร่วมปักหลักเฝ้าอธิปไตยของไทยเราในบริเวณพื้นที่การปะทะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
อ่าบาทบาท
ខ្ញុំមិនដែលមានគំនិតឈ្លានពានមិនដែលមានគំនិតចង់បានទឹកដីរបស់បងប្អូនសូម្បីតែមួយមីលីម៉ែត្រ
อ่าบาทบาท
ហើយ ខ្ញុំក៏ហ៊ាននិយាយដូចគ្នាថាខ្ញុំក៏មិនអោយបាត់បង់ទឹកដីរបស់ខ្ញុំមួយមីលីម៉ែត្រដូចគ្នា ព្រោះបងបងមុននេះគឺជ្រុលហើយ
บาท บาทบาท
បើនៅតែត្រឹមនោះទៅនៅនៅកន្លែងបងប្អូនទៅរឿងវាចប់ហើយក៏យើងថយនៅតាមកន្លែងរៀងខ្លួនទៅទុកអាប្រឡោះនេះជាតំបន់សយើងទុកឲ្យ M O U វាដោះមកវាចប់ទៅ
บาทบาทก็คือเดี๋ยว คือบอกเลยกันเลยก็คือหลังจากเนี้ยก็คุยกันกับหัวหน้าทางนู้นก็ตามที่นัดกันคือเก้าโมงเช้าก็มาคุยกันก็อย่างที่บอกอะทางเขาอะก็ไม่อยากลุกลานฝ่ายเราแต่ก็ต้องเข้าใจว่า พื้นที่เขาก็ไม่อยากลุกลานแม้แต่มิลเดียวแต่เขาก็ไม่อยากนี่คือต่างคนต่างก็เนี่ยอยู่ตรงที่ของตัวเองครับไม่ไม่อยากอันนี้กันแต่ต่างอย่าง ที่เรารู้นะครับตามข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ประมาณนั้น
អឺនេះទៅបែកថាឬប៉ុណ្ណេះហ្នឹង
อ่ามัดมัดเลยมั้ง
បើបាត់ហើយក៏យើង បែកគ្នាប៉ុណ្ណេះសិន
ได้ ได้ได้
ចាំមានវិញជួបគ្នាទៀត เก้าโมงเลยมา
อ่ะประมูลโมปรินะ